สูตรลับปั้นพอร์ตกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ผมจะใช้ทุกกระบวนท่าเทรดที่ผมมี เพื่อทำกำไรให้ได้ตามเป้า ผมจะทำได้ไหมไปดูกันเลย โอเค ผมกดขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆ มารอดูกันครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ โอ้โห หรือเราอาจจะไม่รอดเหรอเพื่อนๆ ถ้า ยู แคด ไม่รอดเนี่ยอาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ โอ้โห ไม่รอดนะครับ เราก็ติดลบไป ห้าพัน บาทครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม้ต่อไปผมจะเล่น หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ ผมว่าถ้าเราชนะในไม้นี้นะ เราก็น่าจะทำกำไรได้ตามเป้าของเราแล้วนะครับ มารอลุ้นกันครับเพื่อนๆ อีก สิบ วินาทีครับ อีก เจ็ด วินาที อีก ห้า สี่ สาม สอง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีครับจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ สามารถเอาไปทดลองเทรดก่อนได้เลยครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับ ที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง TURK LIFE TRADE อีกเช่นเคยนะครับ ผมเติร์กนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับโบรก แปด เอ็กซ์ Trade อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ใช้งานมาประมาณหนึ่งปีแล้วครับ ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องการฝากเงินถอนเงินนะครับมือใหม่สามารถทักหาแอดมินที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชีรับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีก่อนได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีด้วยครับ ซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็จะมีผมอยู่ด้วยนะครับ จะมีไลฟ์เทรดสดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับ ยังไม่ต้องไปเสียเงินลงเรียนคอร์สแพงๆนะครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีในกลุ่มก่อนได้เลยนะครับก็วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะปั้นพอร์ตด้วยทุน หนึ่งหมื่น บาทครับ จะทำให้กำไรเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหมแล้วจะทำได้เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวผมสอนมือใหม่ตั้งค่ากราฟก่อนนะครับ ไปที่ประเภทกราฟตรงมุมซ้ายมือด้านล่างนี้ได้เลยครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนตรงช่วงเวลาแท่งเทียนตรงนี้ครับ เป็นในรูปแบบของหนึ่งนาทีครับ เพราะว่าในคลิปนี้เราจะเทรดกันในรูปแบบของหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ ก็ในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตงัดทุกกระบวนท่าเทรดออกมาใช้เทรดเลยนะครับ ผมจะคัดเลือกเครื่องมือเฉพาะที่ผมใช้งานถนัดแล้วก็ใช้งานบ่อยที่สุดแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวแรกครับคือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าตัวชี้วัดได้เลยครับ แล้วก็ไปที่คำว่า moving average นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่าเส้นค่าเฉลี่ยครับ เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็นเลข ยี่สิบห้า ได้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า เอส เอ็ม เอ เป็น อี เอ็ม เอ ครับ เสร็จแล้วตรงสีเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้สีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกใช้งานได้เลยครับ ซึ่งหน้าที่ของ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเกิดว่ากราฟอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรนขาลงครับให้เราหาจังหวะกดลงนะครับ กลับกันครับ เวลากราฟอยู่ด้านบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ครับ เป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ ให้เราหาจังหวะกดขึ้นได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยก็จะมีเยอะกว่าด้วยครับ จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่านะครับ เครื่องมือตัวที่สองนะครับคือ เอ็ม เอ ดี นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ตัวชี้วัดได้เลยครับ แล้วก็ไปที่ moving average เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เพื่อนๆเลือกไปที่คำว่า moving average deviation นะครับ ซึ่งต่อจากนี้ผมจะเรียกสั้นๆว่า เอ็ม เอ ดี นะครับ เสร็จแล้วให้เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็นเลข ยี่สิบห้า ครับ ส่วน สอง ค่าด้านล่างไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับ กดเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเครื่องมือ เอ็ม เอ ดี เนี่ยก็จะคอยบอก volume การซื้อขายนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าเวลากราฟอยู่ด้านบน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า volume เอ็ม เอ ดี ก็จะอยู่ด้านบนด้วยครับกลับกันครับเวลากราฟอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า volume เอ็ม เอ ดี ก็จะอยู่ด้านล่างด้วยครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าเครื่องมือตัวที่ สาม ตัวสุดท้ายของเรากันครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าตัวชี้วัดได้เลยครับ เสร็จแล้วครับไปที่คำว่ายอดนิยมนะครับ เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า Parabolic เอ ส เอ อาร์ ครับ จริงๆแล้วเครื่องมือตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยทำคลิปสอนนะครับ แต่ผมมองว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราในการดูเทรนได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆดูในคลิปนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งค่าเดิมของมันได้เลยครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วกดเลือกใช้งานได้เลยนะครับ หลักการเข้าออเดอร์ของเรานะครับไม่มีอะไรมากเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าจังหวะนี้ครับแท่งเทียนแท่งนี้ครับมีการวิ่งทะลุ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ขึ้นมาแล้วครับ บวกกับว่า เอ็ม เอ ดี เป็น volume สีเขียว และอยู่ด้านบนด้วยครับ แล้วก็บวกอีกเงื่อนไขหนึ่งครับคือไข่ปลาหรือ Parabolic เอ ส เอ อาร์ ครับ support อยู่ด้านล่างแล้วครับ แปลว่าในแท่งต่อไปเนี่ยเรากดขึ้นได้เลยครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะในไม้ที่ หนึ่ง แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในเทรนขาลงกันบ้างครับ จังหวะนี้นะครับแท่งเทียนแท่งนี้ครับมีการวิ่งลงมาอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วครับ บวกกับว่าเป็น volume เอ็ม เอ ดี ที่เป็นสีแดงและอยู่ด้านล่างด้วยครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วคลิปก่อนๆผมจะสอนให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าในแท่งที่เป็น volume เอ็ม เอ ดี สีแดงใน volume แรกใช่ไหมครับ แต่ในกรณีนี้ครับถ้าเราอยากจะเข้าออเดอร์ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตว่ามีไข่ปลา support อยู่ด้านบนด้วยครับ ถ้าแบบนี้ครับแท่งเทียนอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า บวกกับ volume เอ็ม เอ ดี เป็นสีแดงและอยู่ด้านล่างด้วยครับ แบบนี้เพื่อนๆกดลงในแท่งถัดไปได้เลย จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการชนะไม้ที่ หนึ่ง มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ผมให้ดูตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเทรดทำกำไรจริงกันเลยดีกว่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็เลือกคู่เงินจากสัญลักษณ์บวกตรงนี้ได้เลยครับที่เขียนว่าเปิดสินทรัพย์ใหม่นะครับโดยในวันนี้ผมจะเทรดในหัวข้อ Option นะครับกดเข้าไปได้เลยครับแล้วก็เลือกไปที่หัวข้อย่อยดิจิตอลครับเพราะว่าในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะที่สุดแล้วครับแล้วก็จะมีคู่เงินให้เราเทรดในรูปแบบของ หนึ่ง นาทีนะครับโอเคครับเพื่อนๆในจังหวะนี้ผมมองว่าน่าจะหาจังหวะกดลงได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอใช้เทคนิค multi time frame เข้ามาดูด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะกดลงในไม้นี้เลยนะครับตอนเหลือหนึ่งวิสุดท้ายนะครับโอเคเหลือเป็นสามสิบเอ็ดวิเห็นไหมครับผมก็จะกดลงในแท่งถัดไปเลยนะครับอีกยี่สิบวิครับถ้าเราชนะนะเราก็จะได้ไปกันต่อนะครับแต่ถ้าเราแพ้นะครับคลิปนี้ก็จะปิดจบเลยนะครับรอลุ้นกันครับอีกสิบวินาทีครับไหวหรือเปล่าครับไหวไหมครับอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งยังไงดีครับโอ้โห รอดมาแบบหวุดหวิดมากๆครับถือว่ายังเข้าตามเทคนิคของเรานะครับก็ในจังหวะนี้กราฟอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วครับบวกกับว่ามี volume เอ็ม เอ ดี เป็น volume สีแดงที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีไข่ปลา support ด้วยครับเพื่อนๆตอนนี้ครับกำไรมา แปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทแล้วครับ จังหวะนี้ครับ ยู แคด ผมมองว่ามีโอกาสขึ้นนะครับโอเคครับแท่งสามสิบวิขึ้นมาอยู่ด้านบน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วครับเดี๋ยวผมจะขอเทรดไม้ละหมื่นแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคจังหวะนี้ผมว่า น่าสนใจครับ ก็แท่ง สามสิบ วิขึ้นมาอยู่ด้านบน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ บวกกับว่ามี เอ็ม เอ ดี เป็น volume สีเขียวที่อยู่ด้านบน แล้วก็ไข่ปลา support อยู่ด้านล่างด้วยครับ จังหวะนี้ผมใช้เทคนิคของ multi time frame เข้ามาช่วยด้วยครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าใน หนึ่ง นาทีเนี่ยมันยังไม่ทะลุ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้เทรดกันนะครับ แต่เดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันนะครับว่าผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ มารอลุ้นกันครับเพื่อนๆ อีก สิบ วินาทีครับ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยังไงครับ โอ้โห สวยงามครับ โอ้โห หวุดหวิดอีกแล้วครับเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่าต่อให้ชนะน้อยชนะมากครับ เราก็ได้กำไรเท่าเดิมอยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าเราชนะมาได้นะครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามา recap ออเดอร์กันครับ ผมดูในแท่ง สามสิบ วิครับ คือแท่งเทียนแท่งนี้ครับ มีการทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ดี confirm ไข่ปลา confirm ผมก็เลยกดขึ้นเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเทรดในรูปแบบของ หนึ่ง นาทีนะครับ ในแท่ง หนึ่ง นาทีเพื่อนๆจะเห็นว่าโอเคแท่งนี้ครับ มันยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า อยู่เลยครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ดี ยังอยู่ด้านล่างด้วย แต่ก็มีไข่ปลา support มาแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ดูใน time frame หนึ่งนาทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าออเดอร์นี้ครับ ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมสอนการดูแท่งเทียน สามสิบ วิในการเทรดในรูปแบบ หนึ่ง นาที เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าในออเดอร์นี้ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยชนะในไม้ที่ หนึ่ง แบบนี้มาอย่างสวยงามเลยนะครับ หรือจะไปดูคลิปที่ผมเทรดชนะ เจ็ด ไม้ติดแบบไม่ต้องทบไม้เลยก็ได้นะครับ ผมก็ใช้เทคนิคการดูในแท่ง สามสิบ วิแบบในออเดอร์นี้เลยนะครับ เพื่อนๆ สามารถไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ จากทุน หมื่น นะ ตอนนี้เรากำไรมา สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเทรดอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อให้เราทำกำไรทะลุ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม้ต่อไปผมจะเทรดไปที่ไม้ละ ห้าพัน บาทพอครับ ผมก็ทำกำไรได้ตามเป้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพื่อนๆ ผมจะไม่ค่อยอยากอยู่ในตลาดนี้นานนะครับ ยิ่งเราอยู่ในตลาดนี้นานนะครับ ก็แปลว่าเราเอาตัวเองมาอยู่ในความเสี่ยงนานมากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บอีกไม้หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันครับ โอเคครับ ยู แคด ก็น่าสนใจครับเพื่อนๆ ถ้าแท่งนี้ปิดเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวผมจะกดขึ้นในแท่งนี้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านบน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วด้วยครับ แล้วก็ไข่ปลา support อยู่ด้านล่าง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกดขึ้นในออเดอร์นี้เลยนะครับเพื่อนๆ รอเหลือ สามสิบเอ็ด วินะครับ เพราะว่าผมจะรอเล่นในแท่งถัดไปนะครับ โอเค ผมกดขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆ มารอดูกันครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ โอ้โห หรือเราอาจจะไม่รอดเหรอเพื่อนๆ ถ้า ยู แคด ไม่รอดเนี่ยอาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ โอ้โห ไม่รอดนะครับ เราก็ติดลบไป ห้าพัน บาทครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม้ต่อไปผมจะเล่น หมื่น บาทเลยนะครับเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นเรื่องปกติครับเพื่อนๆ มีได้มีเสียนะครับ จี ยู ก็น่าสนใจครับเพื่อนๆ ถ้าไม้นี้ปิดแดงนะ เดี๋ยวผมจะกดขึ้นต่อในคู่ จี ยู เลยนะครับ ใส่จำนวนเงินไปที่ หมื่น บาทนะครับรอเหลือ สามสิบเอ็ด วิครับ ตอนนี้เข้าเงื่อนไขของเราแล้วครับเพื่อนๆ โอเค ผมกดขึ้นเลยนะครับ หวังว่าไม้นี้จะขึ้นไปอย่างสวยงามแล้วกันนะครับ เอ้า ผมเข้าไปพันเดียว โอ้โห แล้วมันดีดลงด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าเพิ่มอีก เก้าพัน บาทแล้วกันนะครับ ตรงนี้แล้วกัน โอเค ไหวไหมครับ อยากใส่เพิ่มอีกพันบาทด้วยครับ เพราะว่าไม้แรกของเราเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับ โอเคผมกดเพิ่มไป มารอลุ้นกันครับเพื่อนๆว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ ผมว่าถ้าเราชนะในไม้นี้นะ เราก็น่าจะทำกำไรได้ตามเป้าของเราแล้วนะครับ มารอลุ้นกันครับเพื่อนๆอีกสิบวินาทีครับ อีกเจ็ดวินาที อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และสวยงามครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำกำไรได้ตามเป้าครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเงิน สามหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทครับทุกคน เอาจริงๆนะครับ ผมต้องสารภาพจริงๆนะว่าไม้เนี่ยผมมีความโชคดีด้วยนะครับ ที่ผมอ่ะใส่จำนวนเงินผิดนะครับ ผมก็เลยยังมีเงินที่จะพอซอยไม้เพิ่มหรือทบไม้เพิ่มได้ในออเดอร์นี้เลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆผมเนี่ย ผมจะมีระบบเทรดของการทบไม้อยู่แล้วครับ แต่ในจังหวะเนี่ยพอเราเล่นไม้หนักอ่ะผมก็เลยต้องหาจังหวะเข้าที่เรามั่นใจครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ การเทรดแบบเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเพื่อนๆอย่าทำตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่พร้อมที่จะเสียเงินก้อนนี้ไปนะครับ ห้ามทำตามเด็ดขาดครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับเพื่อนๆ แต่ในจังหวะนี้ถือว่าผมมีความโชคดีอยู่ด้วย แล้วผมก็ตัดสินใจซอยไม้เพิ่มครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยพลิกกลับมากำไรในไม้นี้ได้นะครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าในระบบเทรดของผมเนี่ยจะมีการทบไม้ครับ สุดท้ายถ้าเราทบไม้ต่อไปครับ เราก็จะชนะในออเดอร์ต่อไปอยู่ดี เพราะแท่งต่อไปเนี่ยก็ปิดเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งในเทคนิคของผมเนี่ยที่ผมเลือกใช้เทคนิคนี้นะ มันมีความแม่นยำระดับหนึ่งแล้วครับ ผมก็เลยเลือกใช้เทคนิคนี้มาทำคลิปคลิปนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ในวันนี้เราทำกำไรได้ตามเป้าหมายของเราแล้วครับ ปั้นพอร์ตจากเงินทุน หนึ่งหมื่น บาทกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตามเป้าหมายแล้วครับทุกคน สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆเอาไว้ก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ คือความรู้ครับ ถ้ายิ่งเพื่อนๆมีความรู้เนี่ย ความเสี่ยงมันก็จะยิ่งลดลงตามไปนะครับเพื่อนๆ ผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็มีความรับผิดชอบของตัวเองกันหมดนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเหนื่อยกันมาทั้งปีแล้วนะครับ อย่าลืมให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนกันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้นอนโง่ๆบนเตียงแบบไม่รู้สึกผิดบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต่อให้เราเนี่ยจะทำงานหนักแค่ไหนครับ แต่เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับ เราก็จะต้องมีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างนะครับ ให้เวลาตัวเองได้ชาร์จพลังได้เต็มที่ครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวลุยกันต่อในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใครที่ดูจนจบเนี่ยผมก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างว่าสวัสดีปีใหม่ให้ผมรู้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ หรือความรู้ดีๆ ที่ผมจะเอามาแชร์ในครั้งต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ